ช่วงนี้นะครับ ท่านต้องระมัดระวังนะครับต้องระมัดระวังและเตรียมความพร้อมที่จะอพยพครับ เพราะว่าดูแนวโน้มการพูดคุยการเจรจาระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้แล้ว ฝ่ายไทยทางกองทัพภาคที่หนึ่งกองทัพภาคที่สองและทหารเรือเนี่ยยื่นเงื่อนไขกับกัมพูชาก่อนว่าก่อนจะมาคุย เจ บี ซี อาร์ บี ซี อะไรก็ช่างคุณต้องมีแผนการอพยพคุณคนของคุณก่อนกัมพูชาก็ปฏิเสธนะครับว่าถ้างั้นก็ไม่คุย เราก็ไม่คุยกับเขาพอไม่คุยกันเนี่ยต่างตรึงกำลังเข้าใส่กัน มันจะต้องเกิดการปะทะเข้าสักวันหนึ่งนะครับมันจะต้องเกิดการปะทะกันเข้าสักวันหนึ่งแน่นอนนะครับเพราะนั้นแต่ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ท่านก็อย่าไปเครียดนะครับเพียงแต่ ดูสถานการณ์ไปนะครับดูสถานการณ์ไป ถึงวันที่สิบ นะครับวันที่สิบเป็นต้นไปเนี่ยนะครับวันที่สิบเป็นต้นไปเนี่ยนะครับดูสถานการณ์นะครับผมเองถ้ามีสถานการณ์ด่วนผมก็จะมาเรียนให้ท่านทราบนะครับ ของจำเป็นเราเก็บใส่กระเป๋าเข้าไว้ครับกระเป๋ากระสอบปุ๋ยก็ได้ไม่ต้องกระเป๋าอะไรมากมายครับซื้อกระสอบปุ๋ยใบหนึ่งไม่กี่บาทครับ ใบไม่กี่บาทนะครับเอาผ้าห่มผ้าขาวม้าหมอน นะครับเสื่อพับได้มุ้ง พื้นฐานแค่นี้ก่อนของกินไม่ต้องห่วงนะครับของกินเดี๋ยว ทางศูนย์อพยพเขามีเลี้ยงสามมื้อนะครับเขามีเลี้ยงสามมื้อนะครับ ยาของกินของใช้เสื้อผ้าสักสองชุดเสื้อผ้าสักสองชุดผ้าขาวม้าผ้าถุง นะครับแค่นี้พอแล้ว นะครับแค่นี้พอแล้วนะครับและทรัพย์สมบัติที่ท่านมีอยู่นะครับ ไม่ต้อง ขนไปแบบย้ายบ้านเลยนะครับ แล้วก็เวลาเขาอพยพกันเนี่ยชาวบ้านเขาอพยพกันเนี่ย ผมประทับใจนะชุดชลบ ชุดชลบเนี่ย ช่วยดูแลนะครับช่วยดูแล หมู่บ้านเสี่ยงภัยนะครับชุดชลบนะครับถามว่าคุณพรเทพถามว่าผมคิดยังไงกับเขมรเขมรเนี่ยคบไม่ได้อยู่แล้วครับ เขมรคบไม่ได้อยู่แล้วครับ เป็นห้าร้อยปีแล้วมั้งครับตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรครับที่ ไปเอาเลือด มาล้างเท้าเลือดกษัตริย์เขมรมาล้างเท้านะครับ นิสัยเขาอย่างนั้นฮะนิสัยเขาอย่างนั้นนะครับ เราก็ต้องรู้ประวัติของคนนะครับโอ้เขายังไม่ได้ให้หรอกครับเรือรบจีนอะไรนะฮะเขายังไม่ได้ให้หรอกครับเพียงแต่ อ่าฮุนเซนฮุนมาเน็ตไปขอเขานะครับเขาจะให้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ไม่ไม่ไม่รู้รายละเอียดนะครับว่าจีนจะให้หรือเปล่านะครับแต่จีนต้องกันท่าสหรัฐเข้าไว้นะครับก็บอกว่าจะให้นะครับ <laughs> บอกจะให้กันท่าสหรัฐเข้าไว้นะครับ อย่าไปเครียดเลยให้มีเรือรบไปเจอเครื่องบิน เอฟ ห้า เอฟ ห้า เอฟ สิบหก กิฟเทนเข้าไปก็เรือรบมันจะไปสู้อะไรเครื่องบินรบได้แล้วนะท่านอย่าไปตกใจกับเตียบันไปประเทศจีนแล้วไปขอเรือรบจากประเทศจีนเลยครับประเทศจีนเนี่ยอย่างไรเขาก็ต้องให้เรือรบเขมรมาเพื่อมาประจำท่าเรือเรียมที่เขาสร้างเขาไว้เพื่อกันอเมริกาไม่งั้นเดี๋ยวอเมริกาไอ้ไอ้เขมรเนี่ยไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ยมันไปคบกับอเมริกาด้วยนะครับขออเมริกาเรือรบมาจีนก็ไม่ยอมบอกเฮ้ยท่าเรือผมสร้างนะครับพออเมริกาไม่มามันก็ไปขอจีนนะครับแต่ผมคิดว่าเขาคงไม่ติดอาวุธยุทธภัณฑ์อะไรมาให้เขมรมาสู้รบกับไทยแล้วครับเพราะจีนเขาก็ต้องถนอมน้ำใจไทยนะฮะถ้ามันรบกันแล้วมันเอาเรือรบออกนะเครื่องบิน เอฟ สิบหก กิฟเทนเราจะได้ไปบอมให้มันจมไปเลยนะครับเดี๋ยวนี้มันแม่นอยู่แล้วและไม่ต้องกลัวทหารเรือเรามีศักยภาพสูงนะครับทหารเรือไทยมีศักยภาพสูงมากนะครับ missile ไปของเรายังไม่ต้องออกทะเลเลยครับพ่นยิง missile ไปเรือรบเขมรจอดที่ท่าเรือเรียมก็ไปแล้วครับรัศมีทำการมันไกลนะฮะเราปราสงปราสาทอะไรต่างๆเนี่ยนะเหลือปราสาทเดียวนะครับที่มีปัญหาที่เขมรมันยังยึดครองอยู่คือปราสาทตาควายนะครับแต่ผมเชื่อว่าจะมีการรบอีกเที่ยวหนึ่งนะครับและไม่ต้องกลัวคราวนี้เขมรก็จะไม่เหลือแม้แต่ ไม่เหลือแม้แต่ปราสาทเดียวนะครับตาควายก็เราจะยึดคืนได้ภายในพริบตานะครับแล้วก็จะบุกเข้าไปในเขตเขมรด้วยบ้านหนองจานหนองย่าแก้วที่ว่ามีปัญหาอะไรนี่นะครับมันต้องจัดการนะครับต้องจัดการฮะจัดการถ้าเขมรมันยังตรึงกำลังอยู่ปราสาทตาควายก็บอมปราสาทตาควายไปเลยครับบอกทิ้งระเบิดพรากนะครับแล้วเดี๋ยวกรมศิลปากรเราไปสร้างใหม่สวยกว่าเก่าอีกนะครับท่านอย่าไปหวังเลยครับว่าฮุนเซนมันจะส่งแผนอพยพชาวบ้านหนองจานหนองย่าแก้วมันกืออย่างนั้นแหละครับมันไม่ยอมแล้วครับมันก็จะให้ประชาชนมันมาประท้วงอย่างเงี้ยดูว่าไทยจะเอาอย่างไงนะครับถ้าไทยไม่ตัดสินใจนะครับไทยไม่ตัดสินใจนะครับที่จะจับกุมคนที่เข้ามาประท้วงเรียกร้องมาทำร้ายทหารไทยมาทำร้ายตำรวจควบคุมฝูงชนมันไม่จบแล้วครับแต่ถ้าเป็นผมนะถ้าผมมีอำนาจนะผมเอารถแทรกเตอร์ไถแม่นหมดเลยครับถือว่าในเขตประเทศไทยครับถ้าเป็นผมนะครับผมเอารถแทรกเตอร์ไถแม่นหมดเลยครับจะเกิดอะไรขึ้นก็เกิดนะครับไม่นั้นก็กวนตีนอยู่อย่างเงี้ยแหละครับยื้อกันไปยื้อกันมาชาวเขมรเขาก็เสียดายบ้านเขาเพราะเขาปลูกเขาอยู่มาสี่สิบปีแล้วมันเป็นเรื่องปกติที่เขาจะต้องมาประท้วงแต่ในเมื่อเราประกาศไปแล้วว่านี่เขตประเทศไทยและคุณต้องออกไปผมจะเอารถแทรกเตอร์แม่นเป็นสิบคันไถทีเดียวเลยปรืดหมดเลยครับวันเดียวหมดเลยนะครับ และที่เหลือเนี่ยก็ค่อยว่ากันนะครับหลักมนุษยธรรมจะอาจเราอาจจะให้ค่าชดเชยเขานะครับเออคุณเป็นคนเขมรแต่เสือกมาสร้างในแผ่นดินกูนะครับที่จริงถ้าผมคิดค่าเช่าคุณเนี่ยมันจะเท่านี้เท่านี้อ้าวให้เจ้านี้ไปห้าหมื่นเจ้านี้ไปแสนหนึ่งก็จบเขาจะได้ไปปลูกบ้านอยู่ที่เขา ไม่นั้นดวงวิญญาณชาวเขมรเขาก็ต้องมาเรียกร้องเพราะบ้านเขาอยู่ตรงนี้เขาเกิดตรงนี้ นะครับ เขาเรียกยุทธการเผาศาลเจ้าครับ ยุทธการเผาศาลเจ้าศาลพระภูมิอย่างเงี้ยให้วิญญาณมันสิงสถิตอยู่ไม่ได้ครับ ต้องกวาดเลยนะครับส่วน ไอคาสิโนนั่นก็เหมือนกันครับนะครับจะดำเนินการทุบก็ทุบไปเลยครับ ไอคาสิโนนี่ไม่ต้องทุบแล้วครับถ้าบอกว่าเป็นของเราก็เอาระเบิดไปเกาะครับระเบิดทีเดียวครับครึบพังสุดมาก็จบแล้วครับนะฮะไม่นะไอ้เจ้าของเก่ามันก็มาทวงว่านี่ของผมนะผมสร้างเขาไว้นะถ้าเราจะไปใช้ประโยชน์ร่วมกันกับเขมรนะหรือถ้าเสียดายนะครับมันใช้ได้ดีก็เปิดเป็นที่พักทหารฝ่ายเราเลยนะครับเปิดเป็นที่พักทหารฝ่ายเราเลยนะครับคาสิโนเนี่ยนะครับ มันหรูๆแล้วดีแล้วนะครับก็ขึ้นป้ายใหม่เลยเปลี่ยนจากคาสิโนเป็นที่พักทหารนะครับแหมเป็นโรงแรมทหารเลยนะฮะแต่บ้านหนองจานหนองยาแก้วเนี่ยนะครับถ้าจะตัดใจ จริงๆนะครับเพื่อให้ปัญหามันจบเอาแท็กเตอร์แม่งเป็นสิบคันเลยครับดันไปเลยพรืดกวาดให้เตียนไปก่อนนะครับแล้วก็ชดเชย ชดเชยหลักมนุษยธรรมชดเชยให้ชาวกัมพูชาเขานะครับนะครับที่บ้านเขาพังไปแล้วอะไรไปแล้วนะครับ ไม่นั้นไม่จบครับไม่นั้นไม่จบครับคุณเซนฮุนมาเน็ตคุณก็ต้องไปจัดพื้นที่ให้ชาวบ้านคุณอยู่เงินที่เขาได้เยียวยาไปเขาก็เอาไปปลูกนะครับ มันก็จบแล้วครับ เขาพูดคุยกันอยู่ครับเขาพูดคุยกันปรึกษากันนะครับระหว่างรัฐบาลกับทหารนะครับว่าทำยังไงเราต้องทำให้มัน มันในสายตาชาวโลกต้องไม่ประนามเราด้วยต้องไม่ประจานเราด้วยนะครับเดี๋ยวนี้เราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนี้นะครับ เราต้องดู ต่างชาติด้วยนะครับว่าเขามีความเห็นยังไงนะครับเพราะไอ้ต่างชาตินี่แหละแม่นถึงยุ่งมาทุกวันนี้นะครับมาบังคับให้เราเนี่ยเปิดศูนย์อพยพตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ตั้งศูนย์อพยพถาวรเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ไล่แล้วมันก็ไม่ไปไงไล่แล้วมันก็ไม่ไปนะครับส่วนในแผนที่นี้อย่ามาพูดให้กวนตีนเลยครับเขมรใช้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนเราใช้แผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นก็ไม่ต้องไปคุยกับมันครับปิดถาวร ยกเลิกการติดต่อทางการทูตสร้างกำแพงเลยจบอย่างน้อยบ่อนคาสิโนหนึ่งร้อยห้าสิบแห่งของกัมพูชาเจ๊งแน่นอนหมด ประชาชนชาวกัมพูชาชิบหายแน่นอน สินค้าการเกษตร มันสำปะหลังข้าวโพดอ้อยนะครับพืชผักผลไม้ขายไม่ได้ เจ๊งครับเขาเสียหายหลายหมื่นล้านนะครับตั้งแต่เราปิดด่านมาสองสามเดือนนี่นะครับรอให้ฮุนเซนมันเฝ้ารากมะม่วงไปก่อนนะครับแล้วค่อยมาพูดคุยกันนะครับ รอให้ฮุนเซนมันเฝ้ารากมะม่วงไปก่อนนะครับถ้ายังวิสัยทัศน์แบบนี้ไอ้สมรังสีก็เหมือนกันนะครับ ผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยถ้าขึ้นมา ปกครองกัมพูชาแล้วยังมีวิสัยทัศน์แบบนี้ก็ไม่ต้องไปคบกับมันครับชิบหายตัดขาดไปเลยเขมรเนี่ยมึงกับกูไม่ต้องไปคบหรอกนะครับเราไปคบกับอินเดียศรีลังกามาเลพม่าลาวเอา เบื่อหน่ายครับเครียดด้วยกับไอ้เขมรจังไรเนี่ยนะครับไอ้ฮุนเซนเนี่ยนะครับ